คุณภูมิเหรอคะ
ดูด้วยตาตัวเองสิครับ ใช่คนที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ คนที่ฉันคิดถึงจนต้องตามหา
ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกันครับ
ลูกชายกิ่งมันบ้าไปแล้ว อยู่ดีก็โผล่ออกมาเนี่ย พี่เกือบจะยิงลูกชายตัวเองไปแล้วนะ กูไม่ได้ฆ่าลูกมึงแต่กูก็โคตรสะใจเลย ที่ได้เล็งปืนไปที่หัวกระบาลลูกสาวมึง กูเกือบได้ใช้ไล่กูเป็นป่าช้าฝังศพลูกสาวมึงแล้วนะไอ้วัน
ลำบากคุณหนึ่งน่าดูเลยนะครับมาหาผมถึงที่ไร่แบบนี้เนี่ย
ดีกว่าให้หนึ่งอึดอัดอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เมื่อวานติดต่อใครไม่ได้เลย ทั้งคุณทั้งยายสอง หายไปทั้งคู่
นี่คุณหนึ่งคิดว่าผมหายไปกับคุณสองแล้วครับ
บางทีหนึ่งก็ห้ามความคิดตัวเองไม่ได้นี่คะก็เพราะว่าคุณเป็นของหนึ่ง แล้วหนึ่งก็รักคุณมาก รักมากก็ห่วงมากเป็นธรรมดา
แล้วนี่ติดต่อคุณสองได้หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ สองโทรมาพอดีเลยค่ะ ฮัลโหลสอง อยู่ที่ไหนเนี่ย
สองอยู่โรงแรมค่ะ
โรงแรมเหรอ เมื่อวานไปเที่ยวกับใครมา
เอ่อ
ไม่บอกก็ตามใจ รู้ไหมว่าเป็นห่วงมาก อยู่โรงแรมก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีอะไรแล้วเนาะ พี่ฝากเรื่องงานแต่งงานด้วยนะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ไร่ของลุงพงษ์ กำลังเดินเล่นชมไร่กับคุณพงษ์อยู่ แค่นี้นะ